สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามนะคะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเครื่องอัดเม็ดอเนกประสงค์ค่ะ โดยมีคณะผู้จัดทำดังนี้นะคะ หนึ่ง นายธนพลดวงดี สอง นายนครินทร์สัมมโย และสามดิฉันนางสาวเกษณีบุญศรีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องอัดเม็ดอเนกประสงค์ของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นถังผสมนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องอัดเม็ดของเราค่ะ แล้วในวันนี้เราก็จะมาทำมูลสัตว์อัดเม็ดนะคะ โดยมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ หนึ่ง มูลสัตว์นะคะ เราจะใช้เป็นมูลสัตว์แบบแห้งค่ะ สอง นี่ก็จะเป็นน้ำ อี เอ็ม นะคะ ขั้นตอนการทำมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่มูลสัตว์ลงไปค่ะ ประมาณ สี่กิโลกรัมนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สองเราก็จะใส่น้ำ อี เอ็ม ลงไปประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ แล้วเราก็จะทำการปิดฝาแล้วก็เปิดเครื่องเพื่อให้ทุกอย่างผสมเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสองนาทีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เรากำลังผสมนะคะ แล้วพอเมื่อเราผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเปิดเปิดช่องตรงนี้นะคะ เพื่อให้มูลสัตว์ที่เราผสมเสร็จแล้วไหลลงมาที่เครื่องอัดเม็ดนะคะ แล้วเราก็จะเปิดเครื่องอัดเม็ด แล้วก็เปิดเครื่องผสมพร้อมกันอีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวตรงเนี้ยผสมแล้วก็ผสมกันแล้วก็ตีตีอัดลงมาที่ช่องนี้นะคะ ไหลลงมาตรงนี้ค่ะค่ะและนี่นะคะก็จะคือ และนี่ก็จะเป็นมูลสัตว์อัดเม็ดที่เราได้มานะคะ ก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ ข้อดีของมูลสัตว์อัดเม็ดของเราที่ทำมานะคะ ก็คือสะดวกต่อการใช้งาน เวลาใช้ก็จะหยิบไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เป็นไม่เป็นฝุ่นเป็นผงติดไม้ติดมือ ติดตามซอกเล็บนะคะ แล้วก็สามารถนำไปทำเป็นเครื่องผสมหัวอาหารสัตว์ก็ได้ค่ะกลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ